เจ้าของบริษัทมา 3 บริษัทแล้วค่ะ ปัจจุบันนะคะ อาชีพปัจจุบันคือโบรกเกอร์ประกันภัยค่ะ กิจกรรมที่ทำนะคะ ช่วงที่ทำให้เรากลายเป็นคนทุกวันนี้ เกิดมาจากการหล่อหลอมการทำกิจกรรมในช่วงมหาวิทยาลัยนะคะพี่ตุ๊กเป็นนะคะประธานค่ายอาสาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เป็นรองนายกองค์การบริหารองค์การนิสิตนะคะ เป็นเจ้าของเพจนะคะ ปัจจุบันนี้เพจพี่นะคะก็คือบริการประกันทุกชนิดค่ะ แล้วก็มีกลุ่มนะคะที่มีคนมาใช้บริการมากกว่า 30,000 คนค่ะ เป็นกลุ่มรับสมัครงานหางานนะคะ แล้วก็ปัจจุบันพี่ตุ๊กก็จบปริญญาโทบริหารธุรกิจนะคะ ทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็มีหลักสูตรที่เข้าไปที่ทำให้ตัวเองอัพตัวเองขึ้นมาก็คือเรียนหลักสูตร FCHFP ค่ะ เป็นหลักสูตรนะคะ คุณวุฒิทางด้านอาชีพทางด้านการเงินโดยเฉพาะค่ะ เป็น ของสมาคมแอฟฟินซ่านะคะ สมาคมนี้นะคะ ได้รับความเชื่อถืออยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก 12 ประเทศนะคะ โอเค บ้านเรานะคะทั้งบ้านเป็นครอบครัวคนประกันค่ะ สามีลูกนะคะทำประกันทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเมื่อไหร่นะคะ งานประกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องการได้รับการบริการจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ ถ้าอาชีพไม่ดีจริง เราคงไม่ชวนให้ลูกเรามาทำถูกไหมคะ ฮะพี่ตุ๊กนะคะอยู่ในหลักสูตรของนักลงทุนนะคะ เป็นนักลงทุนในค่ายเดียวกับมาดามแป้งอะค่ะ IFCT นะคะ ของบริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ อาชีพของคู่สมรสและบุตรก็ทำงานที่เดียวกันนะคะ เริ่มเล่นหุ้นตั้งแต่ปี 2532 ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ อันนี้ค่ะก็คือประกาศนียบัตรซึ่งทางบ้านเรานะคะเราสอบ IC License นะคะทั้งบ้านในครอบครัวเราทุกคนนะคะ IC License สอบครั้งเดียวผ่านทุกคนค่ะ แล้วก็อันนี้คือ ประกาศนียบัตรที่บอกว่าเรามีคุณวุฒิทางด้านนี้นะคะ ทำงานด้านนี้จริงจังก็ต้องมีการฝากร่องรอยแห่งความสำเร็จเอาไว้นะคะหนึ่งหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจนะคะ เราคือยืนหนึ่งนะคะ ตัวแทนขายอันดับหนึ่งของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยโดยใช้ชื่อของสามีค่ะ ส่วนตัวพี่เองนะคะ ก็ยืนหนึ่งนะคะ ทางด้านการเป็นตัวแทนประกันภัยนะคะ ก็คุณวุฒิอันนี้นะคะสำหรับเป็นตัวแทนของคนไทยนะคะ ไปประชุมกับตัวแทนขายประกันทั่วโลกค่ะ ที่ประเทศโมนาโคนะคะ วันนี้นะคะมารู้จักงานของเราบ้าง สินค้าของเราก็คืองานบริการด้านประกันภัย สินค้าประกันภัยแบ่งมาเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มมอเตอร์ มอเตอร์ก็คือขับเคลื่อนไปตลอดเวลานะคะ ได้แก่พวกประกันรถนะคะ ประกันการขนส่งนะคะ การขนย้ายสินค้า พวกสินค้าประเภท non-motor ก็พวกประกันอัคคีภัยนะคะ ทั้งที่อยู่อาศัยร้านค้าวัดวาอารามแนะนำมาได้นะคะ แล้วก็ประกันเบ็ดเตล็ดได้แก่พวกประกันกลุ่มสวัสดิการต่างๆ ประกันการเดินทางนะคะ ประกันภาควิศวกรรมอาชีพที่สำคัญเช่นพวกแพทย์เป็นต้นค่ะ นะคะ เรามีบริษัทให้เลือกถึง 30 บริษัท อย่างที่บอกว่าแต่ละบริษัทมีความสำคัญ มีความชำนาญแตกต่างกัน เราถึงต้องมีถึง 30 บริษัท และเพื่อให้ลูกค้าสามารถ one stop shopping ที่พี่ตุ๊กได้ค่ะ นะคะถ้าดูรูปอย่างนี้ค่ะอันนี้จะเห็นว่าพี่ตุ๊กทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะก็คือสินค้าของเรานะคะรับประกันทุกทรัพย์สินที่มีมูลค่านะคะยกเว้นภรรยาของท่านนะคะถึงแม้ท่านจะมีมูลค่าแต่เราประเมินราคาไม่ได้นะคะขอเวฟไปหน่อยค่ะ สินค้าของเรานะคะเรื่องประกันรถยนต์อย่างที่ทราบกันนะคะมีภาคสมัครใจกับภาคไม่สมัครใจภาคไม่สมัครใจก็คือบังคับก็คือพรบส่วนภาคสมัครใจมีให้เลือกทุกอย่างแล้วแต่ท่านจะพิจารณานะคะเวลาที่มีลูกค้าบางคนนะคะอยากได้ประกันนะคะทำไมต้องช้อปปิ้งกับตุ๊กกี้ประกันเพราะว่าเราออกแบบฟอร์มมาแบบนี้นะคะทุกคนที่เป็นลูกค้าพี่ตุ๊กจะทราบดีว่าส่งมาทีเดียวนะคะพี่ตุ๊กเสนอความคุ้มครองของทุกบริษัทที่สำคัญรวมทั้งเบี้ยประกันให้เปรียบเทียบจบที่หน้ากระดาษเดียวนะคะไม่ต้องวิ่งไปหาที่ไหนค่ะ นะคะอันนี้มองการขนส่งแล้วมักจะเห็นพวกที่มีล้อค่ะไม่มีล้อก็ขนได้นะคะพวกเรือพวกเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็อันนี้ประกัน non-motor นะคะเราบอกว่าประกันเนี่ยคุ้มครองทางด้านไฟไหม้อาคารนะคะแต่ยังไม่มีอาคารก็คุ้มครองแล้วค่ะนะคะเราก็เริ่มคุ้มครองตั้งแต่ตอกเสาเข็มกันเลยค่ะนะคะแล้วเราจะไม่คุ้มครองเมื่อมันมีควันออกมาแล้วนะคะนอกนั้นยังไม่มีควันรับหมดค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะมองดูแล้วสยองถูกไหมคะเราเชื่อไหมคะว่าทุกครั้งที่เราไปรักษาสิ่งที่เราเชื่อมั่นคือหมอต้องไม่ผิดพลาด แต่มีใครบ้างไหมคะในโลกนี้ที่ไม่ผิดพลาดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ให้หมอทำงานของหมอแล้วยกความเสี่ยงเรื่องการฟ้องร้องและค่าชดใช้ทั้งหลายให้เราดูแลแทนค่ะ นะคะอันนี้นะคะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของธุรกิจเมื่อธุรกิจเติบโตลูกหนี้ก็เติบโตตามนะคะไม่ต้องวิ่งไล่ฟ้องร้องนะคะให้เรานะคะชดใช้และฟ้องร้องแทนท่านดีกว่าค่ะนะคะสินค้าของพี่ตุ๊กนะคะ looking for เนี่ยในสามกลุ่มนะคะเนื่องจากทำมอเตอร์ก็ looking for กลุ่มที่เป็น transport and logistics นะคะและกลุ่มที่เป็นโรงงานนะคะเป็นพวก non motor ส่วนเบ็ดเตล็ดนะคะพวกประกันเดินทางประกันการก่อสร้างและอาชีพที่สำคัญนะคะก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่สามารถแนะนำลูกค้าได้ถ้าจะแนะนำลูกค้าพี่ตุ๊กนะคะพี่ตุ๊กมี3 step นะคะฝากไว้อันที่1นะคะขอความชื่นชมอันที่2สอบถามและอันที่3ช่วยเชียร์พี่ตุ๊กด้วยค่ะชื่นชมนะคะเจอรถชมรถแล้วสวย อันที่2นะคะสอบถามใช้ประกันที่ไหนคะนะคะแล้วช่วยเชียร์พี่ตุ๊กค่ะมีโบรกเกอร์ประกันที่น่ารักคนหนึ่งอยากแนะนำให้พี่ได้รู้จักขอบคุณมากค่ะ